สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ว่าสิบ่เว้า สิบ่เว้า มันอดปากบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยละเปิด ข่อยละนาย เดี๋ยวนี้ข่อยก็บ่เข้าใจดอกว่ารัฐบาลกับทหารเฮ็ดอิหยังกันอยู่ รัฐบาลถูกว่าสิปลด สิถอน สิมีความผิดหรืออิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ เห็นออกข่าวอยู่พี่น้อง แต่ทางทหารเองก็บ่ค่อยมีความเข้มแข็งแหม สำหรับมุมมองของข่อย ข่อยมองว่า เอ๊ะ ทำไมเฮาจะต้องประกาศแล้วก็รอให้เขาเฮ็ดก่อนอยู่ตลอดเวลา เหมือนเฮาประกาศว่าเฮาสิตัดไฟแม่นบ่พี่น้อง ก็ให้เขาชิงตัดก่อน พันพอเฮาประกาศว่าเฮาสิปิดด่าน เขาก็ชิงปิดก่อน แปลกไหมที่ผลไม้เฮานี่บ่สามารถ ของของเฮาบ่สามารถเข้าไปขายที่บ้านเขาได้ แต่เขาสามารถขนมันสำปะหลังมาขายอยู่เฮือนเฮาได้ เนี่ย มันคือความแตกต่าง สิให้เว้าใส่ชี้อยู่มุมใด และอีกอย่างหนึ่ง การบริหารของเขาอยู่ในภายใต้ครอบครัว ครอบครัวเดียว เว้าอันใดก็เว้าไปนำกัน บ้านเฮาผู้หนึ่งเว้าซ้าย ผู้หนึ่งเว้าขวา แล้วสิเอาอิหยังไปต่อกรเขาหือ ถามแหน่ ข่อยเข้าใจอยู่ดอกว่าทหารเฮาบ่ได้ย้านเขา แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างข่อยก็งงว่างบทหารอยู่หม่องใด ทำไมถึงมามีแต่ชาวบ้านไปบริจาค อยากได้สะพานก็ต้องคุณกันไปบริจาค อยากเฮ็ดห้องน้ำก็ต้องคุณบุ๋มไปเฮ็ดห้องน้ำ เฮ้ย มันใช่เหรอ แล้วงบประมาณกี่พันกี่หมื่นล้านที่ลงมาในแต่ละปีให้กับทหารเนี่ย ไปอยู่ไสหมด มันคือข้อตั้งสังเกตคือกันว่าไปอยู่ไสหมด ไปอยู่หม่องใด ข่อยบ่เข้าใจการบริหาร ข่อยบ่เข้าใจการกระบวนการหรืออิหยังทั้งนั้น แต่ข่อยแค่ตั้งข้อสงสัยซื่อๆ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่ แต่บัดนี้พอมีการสร้างวัดสร้างวากับให้ตรวจสอบนู่นนี่นั่น ว่ามีการฟอกเงินบ่ มีการอันนั้นอันนี้บ่ แล้วการทหารเนี่ย ข่อยก็อยากให้ตรวจสอบเหมือนกันเด้ ข่อยบ่ได้ว่าทหารบ่ดีเด้พี่น้อง แต่ข่อยแค่สงสัยว่าเงินการทหารเนี่ย เอาไปเฮ็ดอิหยังหมด เป็นหยังสาธารณูปโภคทหารชายแดนถึงขาดแคลนค่อนข้างเยอะ มันเกิดจากสาเหตุอิหยัง อันนั้นก็บ่พอ อันนี้ก็บ่มี เกิดจากอิหยังกันล่ะ ใจของทหารเนี่ยเขาเต็มร้อยอยู่แล้ว แต่ว่าใจของผู้นำนี่อยู่หว่างใด หันว่านายก ถามว่านายกพลาดไหม พลาด พลาดที่เว้าจาดีเกินไป บ่มีความเด็ดขาด บ่มีความชัดเจน บ่มีความเป็นผู้นำ เนี่ยที่พลาด ทหารพลาดตรงไหน พลาดที่บ่เด็ดขาด พลาดที่รอฟังแค่คำสั่งนาย ทหารน้อยๆ นี่เขาบ่มีอิหยังดอก ส่วนมากที่นายใหญ่ ถ้าสิเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างก็ขอให้เด็ดขาด อย่างเช่นการปิดด่าน ถ้าปิดก็คือปิดเลย เขามาขายเฮาบ่ได้ เฮาไปขายเขาไม่ได้ เอาแบบนั้นเลย ถ้าจะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต ตัดทุกช่องทาง ตัดทุกหม่อง หันว่าสิพวกน้ำมัน พวกเชื้อเพลิง ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าบ่ส่งไป ก็คือการปิดช่องปิดด่าน คือบ่สามารถส่งไปได้เลย เข้าออกไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตำรวจฝั่ง ตม. ตรวจคนเข้าเมือง อย่าตรวจแค่ฝรั่ง ให้ไปตรวจต่างด้าว รายชื่อมีอยู่แล้ว ไปหานำจับกลับประเทศให้หมด โดยเฉพาะคนใดที่มาค้ามาขายอยู่บ้านเฮา ที่มาแย่งอาชีพคนไทย ให้จับกลับให้หมดเลย แล้วยิ่งอีคนไหนที่มันเฮ็ดโตเหมือนกับว่ามันรังเกียจประเทศไทย แต่มันมาหากินหาสแต็กอยู่บ้านเฮา เอามันกลับไปด่วนๆ ก่อนกลับเตะปากมันรอบหนึ่งก่อน อย่าให้มันเห่าได้โดน เพราะว่าเฮาบ่เด็ดขาด เฮาเฮ็ดอิหยังกะพอยุ่มยิยุ่มย่างแหมพี่น้อง มันบ่มีความชัดเจน ข้อยยอมรับเลยว่าตั้งแต่ติดตามทางชายแดนทางอิหยังมา ข้อยรู้สึกแค่ว่ามันบ่ชัดเจน และนายกอะ จะหวงอำนาจเฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ย คือบ่สั่งไปเลยว่า ต่อไปนี้ อำนาจการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชายแดน ให้เป็นของทหาร ผบ.ทบ. 2 ผบ.ทบ. หยังก็ว่ากันไป ให้เขาตัดสินใจเลย โดยที่บ่ต้องรอรี ถ้าฝั่งนั้นมีการเคลื่อนไหวปุ๊บ ฝั่งนี้เอาเลย แล้วถ้าสมมุติว่าเขารุกราน มีการยิง มีการปะทะเกิดขึ้น ขอร้องอย่างหนึ่งว่าอย่าหยุดยิง เอาให้มันสุดข้างด้อง เอาให้มันตายกองกันเป็นเบือไปเลย ขอร้อง เพราะว่าทหารต้องเด็ดขาด ต้องกล้าที่จะปะทะ อันนี้คือความรู้สึกของข่อยเด้ ต้องกล้าที่จะเฮ็ดให้เขารู้สึกว่าบ่สามารถมายุ่งกับเฮาได้ บ่จั่งซั้น บ่ปีใดปีหนึ่ง สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนี่ต้องได้ขึ้นเป็นเมืองขึ้นเขาแท้ๆ ข่อยรับบ่ได้ที่ข่อยจะต้องไปเป็นประชากรเขา เพราะว่าข่อยเกิดอยู่นี่ เกิดอยู่ผืนแผ่นดินนี้ แล้วแผ่นดินนี้ก็เป็นแผ่นดินไทย ข่อยบ่ต้องการที่จะให้เสียไปให้ผู้ใดทั้งนั้น บ่ว่าสิเป็นเขมรหรือว่าชาติใดก็ตามแต่ เกิดเป็นคนไทยก็พร้อมสิตายเป็นคนไทย บ่ต้องการที่จะไปเป็นคนประเทศอื่น บ่ต้องการให้เขามาเหยียดหยามหน้า เหยียดหยามศักดิ์ศรีของคนไทย ข่อยเว้าก็เว้า หน่วยงานใดก็ตามที่กัดกันเองอยู่ ก็ให้เลิกกัดกันเอง และก็ร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ไหม ตอนนี้ประเทศชาติมีศัตรูอยู่แล้ว บ่ต้องมากัดกันเอง มันบ่แม่นเวลากัดกันเอง มันเป็นเวลาที่ต้องลงมือจัดการเด็ดขาดกับศัตรูที่ต้องการเข้ามารุกราน อีกข้อหนึ่งที่ข่อยบ่เข้าใจ ทำไมนักปั่นจักรยานประเทศเฮาจะต้องขออนุญาตทางเขานำ ทั้งๆ ที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย ทำไมไทยจะต้องขออนุญาตเขา ข่อยไม่เข้าใจ แล้วก็เสือกเสนอหน้าไปขออนุญาตเขา ขอหาสิแตกหยังก่อน ปั่นอยู่ในประเทศเฮาเองเนี่ย เฮาบ่ได้ไปปั่นข้ามไปประเทศเขา ทำไมเฮาจะต้องไปขออนุญาตเขา และตรงจุดนี้เป็นจุดของไทย 100% บ่ได้มีส่วนเอี่ยวหรือเป็นข้อพิพาทกับเขาเลย ทำไมเฮาบ่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ถ้าสมมุติเขาปะทะมา เฮาบ่สามารถที่จะปะทะคืนได้เลยเหรอ ยิงให้มันตายกองกันเลยบ่ได้เหรอ นี่คือคำถามไง คือคำข้องใจของเฮา บ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็ตาม ถ้าสมมุติเขามาคุกคามประเทศของเจ้าของ แต่ละประเทศต้องมีการป้องกันตัวเองอยู่แล้ว มันบ่ได้เกี่ยวกับศาลโลกเลย เพราะศาลโลกมันบ่ได้ตายนำเฮา มันบ่ได้สูญเสียนำเฮา เฮาเป็นผู้ที่สูญเสีย บ่ว่าสิซ้ายสิขวา มื้อนี้มันเอาไปสี่ห้าปราสาทที่มันอยากได้ แค่นี้มันก็ยังมาเว้าฮอดปราสาทไอ้หยังนะ วัดภูม่านแก้ว ภูม่านฟ้า ถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้อง เป็นการสร้างแบบจำลองที่บุรีรัมย์ ซึ่งวัดนี้ข่อยเองก็อยากไป อยากไปเที่ยวอยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้มีข้อพิพาทว่าเฮาไปเคลมวัฒนธรรมบ้านเขา เอามาสร้างในแผ่นดินเฮา แล้วมันผิดบาปตรงไหน บ้านมึงยังมาเคลมเอาลิซ่ากูอยู่เลย ยังมาเคลมเอาบัวขาวกูอยู่เลย ยังมาเสนอหน้าจ่องหองใส่ชุดนักเรียนกูอยู่เลย แล้วจะเอาอีหยังกับของของพวกกู ยุ่งอีหยังกะด้อกะเดี้ย แล้วข่อยก็บ่เข้าใจความเด็ดขาดของเฮามันอยู่ตรงไหน เด็ดขาดให้มันได้จักทีหนึ่ง เด็ดหัวให้มันได้นำ ถ้าสมมุติว่าทหารเขานี่มายิงไปฮอดพุ้นเลย หัวหน้าใหญ่เลยบ่ได้บ่ ถามแค่นี้แหละ คือว่าเวลาตีกันเนี่ย เฮาต้องยอมหยุดง่ายๆเลยเหรอ เหมือนกับยิงช่องบกอะ ปะทะกันอย่างรุนแรง ทางเขาปะทะเฮามาก่อน เฮาตอบโต้ไป แต่เขาฮู้ว่าเขาเสียเปรียบ เขากลับโทรไปบอกนายใหญ่ แล้วก็ขอหยุดยิง หยุดเจรจา แต่ถ้าสมมุติว่าเขาได้เปรียบเฮาล่ะ เขาสิหยุดไหม ถามเอาแค่นั้น เขาสิหยุดไหม ทุกวันนี้เขายังไม่หยุดเลย เขาหยุดเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบ เขาขอเจรจาเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบ แต่เฮาก็ยอม งงไหม กี่เทื่อต่อกี่เทื่อแล้วที่เป็นแบบนี้ ทำไมให้เขาหยั่งเชิงเบิ่งเฮาดุแท้ มีของดีก็ฟ้าวงัดออกมาใช้ บ่แม่นว่ามีของดีเอาไว้แต่ในฝัก เดี๋ยวมันสิขึ้นสนิม ข้อยว่าจั่งซั้น ถ้าสมมุติว่าจะอันนี้กันก็ให้มันเต็มที่เต็มหน่วย เต็มเหนี่ยว อย่างสมมุติว่าปิดด่านก็ให้ปิดด่านทั้งหมด บ่ต้องเข้าออกทั้งประชาชนนำ ปิดให้มันหมดเลย มีอย่างเดียวคือการเปิดให้เข้าไป คือโยนคนกลับบ้านมันกลับไปบ้านมันคืน อันนั้นน่ะเปิด แล้วก็เปิดรับคนไทยกลับเข้ามาบ้านเจ้าของแค่นั้น นอกนั้นบ่ต้อง รถก็บ่ต้องผ่าน จริงๆ ข้อยบอก การปิดคือปิดแบบถาวรไปเลย คิดว่าบ้านเฮาเองอยู่ได้ เดี๋ยวเขาก็หาช่องทางอื่นในการทำมาหากินกันทั้งนั้นแหละ ลางเทื่อสินค้าการเกษตรบ้านเฮาตกต่ำ มันบ่ได้เกิดจากที่บ้านเฮาบ่มีกำลังในการซื้อกินของเจ้าของเอง แต่มันเกิดจากการเอาของประเทศเขามาย้อมแมวขายประเทศเฮา มันเกิดจากการขนเอาของบ้านเขามาขายบ้านเฮา สมมุติมันสำปะหลัง ถ้ามีแต่บ้านเฮา มันก็บ่ได้ถูกขนาดนี้ แต่เฮาอะเห็นแก่ของถูก เอามาย้อมเป็นของแพง หลังจากนั้นมันก็เฮ็ดให้ฐานเศรษฐกิจเฮาเสื่อมถอย เพราะว่าเขามากินมาตีตลาดเอาของเฮา แต่ของของเฮาเอง นายทุนไม่อยากได้ เพราะว่าคิดว่าราคามันแพงกว่า ก็รอเอาแต่ของเขา แล้วการขนเข้ามาขาย ทำไมไม่เสียกำแพงภาษีล่ะ ใช่ไหม ทำไมไม่เสียกำแพงภาษีล่ะ ก็เสียกำแพงภาษีเยอะๆ ไม่ให้นายทุนนำเข้าไง ได้ไหมล่ะ รัฐบาลทำได้ไหม แม่นบ่ อันนี้คือคำถามไง คือความสงสัย แล้วทำไมเวลาเฮาจะฆ่าหมูฆ่าหมากินแต่ละทีอย่าง จะต้องมีกระบวนการนู่นนี่นั่น แต่ทำไมการนำเข้าการนั้นการนี้ถึงเอาเข้ามา แล้วบอกว่าขาดตลาด ขาดตลาดตรงไหน ในเมื่อเกษตรกรเลี้ยงเยอะแยะ แต่บ่มีปัญญาได้ขาย ขายก็ต้องขายให้นายทุน งงบ่ ทุกมื้อนี้ยังรู้สึกแปลกๆ อยู่เลย อยู่ระหว่างกลางอดีตกับปัจจุบัน ยังสับสนอยู่กับกระบวนการคิด ทำไมถึงบ่มีการส่งเสริมให้มันดูง่ายขึ้นมาบ้าง เพื่อจะให้สินค้าในประเทศหมุนเวียนกันอย่างเสรี ภายในประเทศเฮาเนี่ย ก็หมุนเวียนค้าขายกันแบบสะดวกสบาย แต่ตั้งฐานในการ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ บล็อกคนที่จะมาค้าขายบ้านเฮาบ้างได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือเขามาค้าขายในบ้านเฮาสบายมาก แล้วเขาก็อาศัยความมึน เวลาเขาไปเฮ็ดงานอยู่หม่องใด เขาสิพยายามครอบครองจุดนั้นเป็นของเขา แล้วก็ยัดคนของเขาเข้ามา เข้ามา เข้ามา แต่บ้านเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นบ่สามารถเฮ็ดแบบนั้นได้ แล้วทางเฮาทำไมถึงเป็นสถานการณ์แบบนั้น ถึงบอกว่าเป็นการซ่องสุมไม่ได้ แต่สำหรับคนไทยที่อยู่ในแบบนั้นกลับเป็นการซ่องสุม งงไหม บางทีเฮาก็ต้องไปแยกแยะให้ถูกนำ เพราะบางทีตำรวจเขาก็เฮ็ดงานยาก เพราะว่ากฎหมายมันว่าจั่งซั้น กฎหมายมันว่าจั่งซี้ ตำรวจเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ เขาก็ปล่อย ปล่อย เฮาก็ต้องอาศัยช่องทางพวกแรงงาน กดดันในการผลักดันออกไป เพื่อให้ลูกหลานได้มีงานเฮ็ด เพื่อให้ลูกหลานได้ค้าขายได้สะดวก โดยเฉพาะย่านธุรกิจ